กิมัตติยสูตร ผลของศีลที่เป็นกุศล ณ พระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี พระอานนท์พุทธอุปถากได้เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าและทูลถามว่ากุศลคือศีลมีผลอย่างไร พระบรมศาสดาตรัสตอบว่าความไม่เดือดร้อนใจเป็นผลของกุศลคือศีล พระอานนท์ทูลถามต่อไปว่าความไม่เดือดร้อนใจมีผลเป็นอย่างไรเป็นต้น พระผู้มีพระภาคแสดงโดยลำดับดังนี้ เมื่อไม่เดือดร้อนก็บันเทิงใจ เมื่อบันเทิงใจก็ปลื้มใจ ความปลื้มใจทำให้สงบระงับ ความสงบระงับทำให้เกิดความสุข ความสุขทำให้เกิดสมาธิ สมาธินำไปสู่ความรู้เห็นตามเป็นจริง ยถาภูตญาณ ความรู้เห็นตามความเป็นจริง ก่อให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ความคลายกำหนัดนำไปสู่ความหลุดพ้น และความรู้เห็นตามความเป็นจริงในเรื่องความหลุดพ้น และทรงสรุปว่า กุศลคือศีลเป็นเหตุให้เกิดผลตามลำดับจนถึงบรรลุความเป็นพระอรหันต์ด้วยประการฉะนี้